สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็สำหรับใครที่มีปัญหาเปลี่ยนประเทศย้ายประเทศนะคะ เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนประเทศบน Gmail ใน Google Play Store นะคะ เราจะไปเปลี่ยนที่ Google Play Store ทีนี้ก็ต้องเข้าที่ Google Play Store นะคะ ก็จะเห็นหน้านี้โชว์ขึ้นมาให้คลิก 3 ขีดด้านซ้ายมือบนสุดนะคะ เข้ามาหน้านี้นะ ก็ให้คลิกที่คำว่าวิธีการชำระเงินสำหรับใครนะคะที่จะเพิ่มบัตรเครดิตอะไรเนี่ยก็กดเพิ่มตรงเพิ่มบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตตรงนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนประเทศเนาะให้เรามาที่ตั้งค่าการชำระเงินเพิ่มนะคะ พอเข้ามาหน้านี้ให้กดนะคะที่ 3 ขีดด้านซ้ายมือบนนะคะ ที่คำว่า Payment Center นะคะเข้ามาหน้านี้ก็ให้กดที่คำว่า Setting นะคะ พอเข้ามาอยู่หน้านี้ให้ทุกคนนะคะเลื่อนลงไปดูทางด้านล่างนะคะของหน้านี้เนาะค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเห็นคำว่า country นะคะ region ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่เราจะทำการเปลี่ยนประเทศนะคะ และหลังจากที่เปลี่ยนประเทศแล้วเนี่ย เราจะมาเปลี่ยน name and address ก็คือชื่อและที่อยู่ด้วยเนาะ แต่สำหรับใครที่เปลี่ยนแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ แต่ใครที่แบบยังไม่ได้ใส่ที่อยู่อะไรก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะคะขั้นแรกเราจะมาที่ country and region นะคะ ก็คือคลิกที่ตัวดินสอนะคะ เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้เนาะ คลิกตัวดินสอเสร็จทีนี้เขาก็จะบอกว่า you need to create a new payments profile when you move to a new country or region ก็คือคุณจำเป็นจะต้องทำการเปลี่ยนโปรไฟล์ตัวนี้นะคะ ถ้าคุณเปลี่ยนประเทศเนาะ ก็คลิกคำว่า create new profile เพื่อที่จะเข้าไปเปลี่ยนประเทศนะคะ ตัวนี้เขาก็จะบอกว่าสร้างโปรไฟล์ใหม่ โดยการเปลี่ยนประเทศนะคะ ซึ่งตรงนี้ให้ทุกคนกดที่คำว่า continue ก็คือทำต่อไปเนาะ นี่นะคะตรงนี้เขาก็จะโชว์ให้เราเลือกนะคะว่าเราอยู่ประเทศอะไรนะ ก็เป็นการย้ายประเทศนะคะ คลิกตรงลูกศรด้าน เอาใหม่ คลิกลูกศรตัวนี้นะคะ ด้านขวามือที่เป็นชี้ลงตรงนี้ที่คำว่า choose a country or region นะคะ คลิกตัวนี้ก็จะมีประเทศต่างๆให้เราเลือกนะคะ ถ้าใครยังเป็นประเทศอื่นก็เลือกที่ประเทศไทยนะคะ Thailand เนาะ หาให้เจอนะ
การเปลี่ยนประเทศจะเปลี่ยนได้แค่ปีละครั้งนะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนแล้ว แล้วยังไม่ครบปีเนี่ย ก็จะไม่สามารถเปลี่ยนได้อีกเนาะ ต้องรอให้ครบปีก่อน
ค่ะ เสร็จทีนี้ก็คลิก continue ต่อไปนะ แล้วก็ทำตามที่เขาบอกไปเรื่อยๆนะ เพราะว่ารถทำการเปลี่ยนแล้วเนาะ รถจะไม่กด continue แล้วนะ กลัวว่ามันจะมีปัญหาเนาะ ก็จะบอกว่าวิธีเปลี่ยนประเทศเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะ ใครไม่เข้าใจอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะ เดี๋ยวรถจะมาตอบให้เนาะ อันนี้เราจะกด cancel นะคะ เพราะว่ารถจะไม่ทำการเปลี่ยนประเทศเนาะ เพราะว่าเปลี่ยนไปแล้ว
พอกลับมาอยู่หน้านี้นะ ก็ให้เลื่อนดูด้านล่างนะคะ เราจะไปดูเปลี่ยนที่อยู่กันเนาะ
ก็จะมาดูที่ name and address นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เนาะ ตัวนี้ก็ใครจะเพิ่มเติมนะ ก็กดที่ตัวดินสอนะคะ เนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนใส่ที่อยู่ address อะไรนะคะ ตามปกติเนาะ
แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ เขาจะมีช่องให้ใส่อยู่เนาะ ใส่ที่อยู่ ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ที่ประเทศไทยของเรานะ ที่อยู่ปัจจุบันเนาะ เสร็จเรียบร้อยก็เลื่อนนะคะ ดูด้านล่างเนาะ มันก็จะมีให้เรากดเซฟนะคะ ตัวนี้ กดเซฟนะคะ SAVE ก็คือเป็นการบันทึกข้อมูลที่เราได้ทำการเปลี่ยนแปลงไปเนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถออกจาก Play Store ได้นะคะ ยังไงก็มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ ช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์คลิปนี้นะคะ เพื่อที่จะได้มีคนเข้าใจมากขึ้นเนาะ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel กันด้วยนะคะ